น่ารักมาก ล่าสุดน้อง Money เพื่อนสนิทน้องลิซ่ามีการ Happy New Year เต้าลิศโดยการลง IG Story เป็นคลิปนี้ค่ะ drink กันอยู่นั่นเองนะคะทุกคน โดยแฟนคลับมองว่า story ที่น้องลิซ่ากับ Money ลงด้วยกันนี่ค่ะ ก็คือตอนที่น้องลิซ่ามาไทย น่าจะเจอกันตอนหลังจากเสร็จงานเซลีน เพราะว่าทรงผมเดียวกันกับวันนั้นเลยค่ะทุกคน และก็ตอนนี้ล่าสุดในแฟนคลับบอกว่าเพิ่งเจอน้องลิซ่าอยู่ที่ปารีสไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์แม่แม่เรียกได้ว่าตอนนี้อิสระมาเสรีจริงๆ ยังจำตอนที่เพื่อนสอนไม่ถ่ายให้ได้เห็นหน้าน้องลิซ่าอยู่เลยค่ะ ตอนยังอยู่กับ YG อะนะ ตอนนั้นไปไหนมาไหนกับเพื่อนเพื่อนจะแท็กจะถ่ายอะไรก็ไม่ค่อยได้เห็นใช่ไหมคะ ตอนนี้จัดไปเต็มที่เลยค่ะสาว ซึ่งคาดว่าหลังจบงานเซลีนก็คือไปโอมากาเสะกับเพื่อนสาวต่อหนึ่งกลุ่มนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าใช้ชีวิตเวลาจัดสรรเก่งปังเวอร์ น่าจะเป็นช่วงตอนที่ Money กลับมาพักฟื้นที่ไทยค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ Money ไม่สบายนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ขอให้หายไวๆนะคะ ได้ความสดใสมาจากเต้าลิหายเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะ โอเค หลายแอคบอกว่าเป็นตอนที่อยู่ที่ไทยตามที่แอดกล่าวไปข้างต้นนั่นเองค่ะทุกคน ต้องบอกว่าปังนะคะ ลง IG บาฮามาสก่อนส่วนตัวสักพักมีคนเจอที่ดิสนีย์แลนด์ปารีสล่าสุดมีคลิปนี้ เต้าลิของเราคือหน้าหวานปานน้ำผึ้งเดือน 5 ใช่ไหม เป็นโมเมนต์และก็มิตรภาพของแทกุกลายที่น่ารักเกินไปแล้ว สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ Money ขอให้ Money มีความสุขส่งท้ายปีนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง แม้ว่าตอนนี้อาจจะดีขึ้นแล้ว แต่ว่าก็ขอให้แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะ ไม่เจ็บป่วยอีกต่อไปในปีข้างหน้านะคะ อยู่เป็นเพื่อนที่น่ารักของน้องลิซ่าแบบนี้ตลอดไป เอาล่ะสรุปว่าคลิปนี้ค่ะ จาก IG ของเพื่อน Money ทรงผมและก็เมคอัพก็คือหลังจากจบงานเซลีน บอกว่าน่าจะไปโอมากาเสะกันว่าอย่างนั้น แล้วก็มีการฉลองกันหนึ่งกรึบฮ่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ ฝากทุกคนไปกดหัวใจที่ IG ของ Money ด้วยนะคะ
The conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I